กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนนะครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ลงมาจากหิ้งนะครับ ซึ่งในช่วงหลังๆผมทำคลิปเยอะมาก ผมก็เลยเอาหลวงปู่ขึ้นหิ้งนะครับ ผมก็เลยไม่เอาลงมา นี่ก็ได้เป็นเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้พี่เพื่อนชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อดูเป็นความรู้นะครับ อันนี้ผมไม่มาปล่อยนะครับ ผมมาให้เพื่อนชม ว่าเป็นยังไงอย่างไรนะครับ มาชมกับองค์แรกกันเลยนะครับพี่เพื่อน ผมจะทำทีละองค์นะครับ เป็น อี พี อี พี ไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาลงมาห้าองค์ แต่ให้ดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ ดูองค์นี้ก่อนเลย เนี่ย เป็นรูปหล่อหลวงปู่เงิน ที่มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ เห็นไหมครับ งดงามมีมิติ หยิบขึ้นมาก็ต้องดูพระพักตร์ท่านก่อนเลยครับ ดูเศียร ดูลูกตา ดูจมูกปาก คางนะครับ เห็นไหม มีมิตินะครับ ทุกอนู เนี่ยอย่างเช่น ผมมีหลายๆองค์เห็นไหม ผมจะหยิบขึ้นมาองค์ใดองค์หนึ่ง เห็นไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม ในจุดที่องค์นี้ไม่มี องค์นี้ก็มี ในจุดที่องค์นี้มี บางทีก็มี ร่วมกันเห็นไหม เขาจะไม่ได้หนีกันมาก เห็นไหมครับ และที่สำคัญเนี่ย เส้นสังคติท่านนะครับ เห็นไหม จะหนา จะหนานูน ขอบจักรแร้ลึกนะครับ เห็นไหม และไอ้ก้อน ก้อนเนี้ย ที่ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเห็นไหมครับ ผมพิจารณามาเยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหม ก้อนนี้นะครับ ที่เป็นอยู่ใต้สังคติ เห็นไหมครับ ผม ผมเรียกว่าราวนมด้านซ้ายนะเนี่ย ราวนมด้านซ้ายที่โผล่ออกจากสังคตินะครับ ที่โผล่สังคติและจีวรหุ้มไว้อยู่ ก็จะเป็นราวนมนิดนึงเนี่ยประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ดูความเก่า ดูสนิมคราบความเก่านะครับ คราบความเก่าจะผนึกแน่น และเป็นในจุดที่ต่ำลึกลงไปนะครับ ในจุดที่ไม่ได้โดนสัมผัส องค์นี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ความ ความละเอียดของเขาจะเห็นได้ วันนะเนื้อของเขาเนี่ยในจุดที่เปิดและในจุดที่ต่ำ จะเห็นได้ละเอียดเลยนะครับ มีมิตินะครับ หยิบขึ้นมาเนี่ยดูจ้องใบหน้าเลยครับ ดูพระพักตร์ท่าน เนี่ยดูแต่ตั้งแต่เศียรนะครับ ดูตั้งแต่เศียร เนี่ยจับเนี่ยดูตั้งแต่เศียร เขาโครงใบหน้า ดูตา จมูก ปาก คางนะครับ เห็นไหม มีมิติมาก เห็นไหมครับ ถ้าเรียกโดยรวมเลยเนี่ย ผมเรียกพุทธศิลป์นะ องค์เนี้ยพุทธศิลป์ มีพุทธศิลป์ที่ เหมือนมีจิตวิญญาณอะ ต้องบอกงั้น ดูครับ ดูพระพักตร์ท่าน ดูจมูก ตาจมูก ปาก มีมิติ และดูเนี่ยผิวนะครับ เห็นไหม เขาจะมีมิติเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ คราบออกไซด์เนี่ยเกิดแล้วเกิดอีกทับกันนะ เกิดมาแล้วทับกัน เกิดแล้วทับ เกิดแล้วทับตัวเดิมไป เห็นไหมครับ เห็นเป็นรอยยุ่งไหม ขนาดในจุดที่เปิดที่สัมผัสนะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยที่ทับกัน ถ้าดูให้ละเอียดจะเห็นเลยครับ เนี่ยเห็นไหม นี่แล้วมาดูในจุดที่ ไม่ได้โดนสัมผัสนะครับ แล้วมาดูในจุดที่ ไม่ได้โดนสัมผัส เห็นไหมครับ เขาจะ มีความหนาไปแล้ว เห็นไหม เขาเกิดทับกันอ่ะแบบ ผมเรียกตัวหนอนนะ ผมเรียกง่ายๆเลยก็คือผมเรียกตัวหนอน เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาเกิดทับ เกิดแล้วเกิดอีกก็ทับกันอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากอุณหภูมินะ เกิดจากอุณหภูมิ ที่ ที่เกิดจากเนื้อโลหะแห้งเท่านั้นนะครับ เนื้อโลหะที่มีอายุเท่านั้นนะครับ เนื้อโลหะเขาแห้งตัวนะเขาจะเกิดอย่างนี้ เขาโดน อุณหภูมิชื้น ความชื้นอย่างเงี้ย เขาจะเกิดคราบอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะผนึกแน่น เห็นไหมครับ เห็นไหม สวยมาก ต้องบอกอย่างนั้นว่าสวยมากนะครับ เนี่ย มององค์รวมเลยสวยมาก เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าจะมองในจุดที่เป็นหล่อโบราณ โลหะหล่อใช่ไหมโลหะหล่อ เนี่ยนี่ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่า ตอนที่เขาเป็นหุ่นเทียนนะครับ เห็นไหมครับใบหู ตอนที่เขาเป็นหุ่นเทียนนะครับเขาโดน อะไรไปโดนสัมผัสนะครับเขาก็จะบี้แบนไปเห็นไหม เขาจะบี้แบนไปตั้งแต่หุ่นเทียนนะครับอันนี้ ตั้งแต่เขาเราก็มองในจุดอื่น โดยเฉพาะองค์องค์รวมนะครับเนี่ยที่เราจับขึ้นมาเราดูองค์รวมใช่ไหม เนี่ย เราจำทุกสัดส่วนของท่านแล้ว เรามององค์รวมเลย เนื้อเขามีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับเนื้อโลหะแต่ละอย่างเขามีคุณสมบัติแตกต่างกัน เนี่ย เนื้อนี้สมมตินะเนื้อนี้เขามี คุณสมบัติเป็น เป็นสนิมออกแดงๆเห็นไหมครับ เนื้อนี้เขามีคุณสมบัติเป็นสนิมออก ดำๆเขียวๆ เห็นไหมครับ แต่เนื้อเนื้อที่แน่ๆของเขาก็คือองค์เนี้ยออกเหลืองจางๆนะครับส่วนองค์นี้ เขาออกเหลืองแบบเข้มๆหน่อย เห็นไหมครับวรรณะของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อนี้ เขามีคุณสมบัติ หดตัวได้มากกว่าเนื้อนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาหดตัว องค์นี้จะเล็กกว่านะครับองค์ที่ มีสนิมแดงๆ ส่วนองค์นี้เห็นไหมครับเขาเต็มฟอร์มเขาใหญ่กว่า เห็นไหม เห็นไหม เขาก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติแต่ละ เนื้อ นะครับเพราะว่า แร่ที่ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะที่เขาใส่กันใส่ลงไปเนี่ย ในทุกๆครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าเนื้ออันไหนเยอะกว่ากันน้อยกว่ากันนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม เนื้อที่เขา เกิด ความหดตัวน้อยเขาก็จะองค์ใหญ่กว่า ส่วนเนื้อที่เขา มีคุณสมบัติหดตัวเยอะเขาก็จะองค์เล็กเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนั้น เห็นไหม แต่องค์รวมหลายๆอย่างไม่มีความแตกต่าง เหมือนกันนะครับเหมือนกัน อาจจะผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆก็มันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะว่า พระหล่อนะครับพระหล่อซึ่ง ซึ่งเกิดทำหุ่นมาจาก เทียนด้วยนะ เพราะว่าเทียนอะยังไงก็เป็น เป็นเนื้อที่นิ่มอยู่แล้ว เห็นไหม อ่ะ คลิปนี้ก็เดินทางมา จนยี่สิบนาทีได้แล้ว ก็ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่เพื่อนๆหวังว่าคงจะ พิจารณาอะไรได้หลายๆอย่างได้นะครับ เนี่ย วันนี้ก็พามาชมโดยเฉพาะเลย เนี่ยครับพิจารณาได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ ผมเพิ่งเอาลงนะครับ ผมเอาขึ้นหิ้งเป็นเดือนแล้ว เพิ่งจะเอาลงมา เป็นพระที่ผมเก็บนะผมไม่ผมไม่ได้ปล่อยนะครับผมเก็บนะครับจุดนี้ ส่วนที่ปล่อยก็ ก็อีกส่วนหนึ่งส่วนที่ผมเก็บอันนี้ผมเก็บนะครับ เนี่ย ส่วนที่ผมเก็บก็จะเก็บแบบนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อย กดติดตามไว้เผื่อคลิปไหนผมจะทำอะไร ทำอะไรลงไปนะครับ จะเอาองค์ไหนมาให้ชม ก็ติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีนะครับ